ครับผมเจอกับช่อง NUISPEEDBIKE วันนี้ มารีวิวเจ้า Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นรถตัวโครงแดง Limited นะครับ ดูของแต่งคร่าวๆแล้วกัน มีพอมีการสะบัด ที่เด็ดเลยคือมีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ครับมาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ยหล่อมากครับตอนนี้ สวยเลยของแต่งเยอะมากคันนี้ครับ ผมเองยังชอบเลยนะคันนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟัง ก็จะประมาณนี้แหละครับคันนี้ ราคาก็ไม่แพงด้วย ออกใหม่ก็สองแสนกว่านะครับ ราคาก็หน้าเฟซเดี๋ยวผมปักลิงก์ปักไลน์ไว้ให้ใน ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับดูได้เลย ราคาหนึ่งแสนกับห้าพันบาท คุ้มๆโอเคครับผมอาจจะประมาณนี้ครับ